รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท photohut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
โดย photohut group ร้านจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ไอทีที่บริการคุณด้วยใจ
อาจารย์คะ
ครับ
ว่าแล้วเชียวว่าอาจารย์ต้องสนใจหนูเผลอหลับแป๊บเดียวตื่นมาอาจารย์ไม่อยู่แล้วใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้เห็นที่นี่สะดุดตาทุกทีเลยค่ะอาจารย์คะ
ใช่สะดุดตายังไงหลับปุ๋ยเลย
<laughs> ก็สะดุดอาจารย์แต่หนูหลับอยู่ก็เลยไม่สะดุดนะคะแต่พอดีรถมันจอดอยู่หยุดนิ่งสะดุดปุ๊บหนูก็เลยแบบต้องมีอะไรแน่เลยนี่แหละค่ะที่นี่เลยพระนอนองค์เบ้อองค์ใหญ่มากเลยค่ะอาจารย์คะ
อ๋อ พระนอนนะครับ ขับรถมาปั๊บอยู่ซ้ายมือเลย
ใช่ถนนเส้น101นะคะจะขับไปแพร่ไปลำปางไปสุโขทัย
เราไปนู่นเลยเชียงใหม่นู่นเลย
นะคะ มองซ้ายมือมา
อ่าฮะ
เห็นปุ๊บสะดุดปั๊บต้องเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะเพราะว่าที่นี่คือวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีสามัคคีธรรมค่ะ
ใช่ เนี่ยเมื่อกี้จังหวะนั้นผมก็ถ่ายนะ
อุ้ยเจ๋ง
แปลกไหม
แปลกมากค่ะอาจารย์คะทำไงอะ
ซ้อนภาพ
ซ้อนภาพ
ใช่ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
ลองสาธิตดูเลยค่ะอาจารย์คะ
สมมุติว่าพระนอนเนี่ยนะครับผมเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายภาพซ้อนแล้วนะ
ค่ะ
พระนอนเราก็ ผมก็กะว่าด้านล่างให้เหลือไว้เยอะหน่อยนะครับข้างบนซึ่งเป็นท้องฟ้าที่ค่อนข้างจืดเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะวันนี้ท้องฟ้าจืดเลยมาลูกเล่นเกี่ยวกับเรื่อง Multiple Exposure
ค่ะ
กดถ่ายเลย
ถ่ายปุ๊บ
กดถ่ายปุ๊บตอนนี้เขาบอกว่า
เรียบร้อย
โอเคไหมถ้าโอเคเรากดโอเคนะเราก็จะได้ถ่าย
อ๋อถ้าโอเค
next shooting ต่อไปก็กดโอเค
จะได้ไปถ่ายรูปต่อไป
พอกดโอเคปั๊บเห็นไหมฮะมีเงาขึ้นมาเลย
อ๋อมีภาพซ้อนขึ้นมาเลย
เงาขึ้นมาพอเงาขึ้นมาปั๊บผมก็กลับหัวกล้องเสียนี่
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง
กลับหัวกล้องเห็นไหม
ค่ะ
แล้วเราก็วาง compose ให้ดีนะ เสร็จแล้ว นะครับกดชัตเตอร์
ป๊าบเรียบร้อยได้ภาพซ้อนกันแล้วอะ
แล้วก็กดโอเคอีกทีก่อนนะครับกดโอเคเพื่อจะให้ save กดโอเค ตอนนี้เราก็ไปดู play ภาพเห็นไหมฮะ
จริงด้วยค่ะเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงได้กระด้านกันแบบนี้
เห็นไหม ตอนนึกถึงเรื่องของโหมดซ้อนภาพบางทีนึกไม่ออกเอ๊ะจะซ้อนแบบไหนดี
จะซ้อนยังไงดีมันต้องคิดเยอะๆไม่รู้จะเล่นอะไรดีกลับข้างแบบนี้ก็เจ๋งค่ะอาจารย์คะ
ซ้อนแบบนี้เป็นลูกเล่นเลย กลับข้าง และอีกซ้อนแบบหนึ่งก็คือซ้อนแบบอย่างที่บอกซ้อนกันรูปแรกชัดรูปหลังเบลอ
ค่ะ
อย่างนี้ก็มีซ้อน
เจ๋งดีนะ
ไอ้รูปหลังเบลอเราก็คือรูปแรกเราก็โฟกัสแล้วรูปที่สองเราก็ปรับเป็น manual focus
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มันเบลอเสีย
เอาให้มันเบลอๆไปเลย
แล้วกดแล้วก็มาซ้อน
โอ้เป็นเทคนิคที่เจ๋งมากเลยค่ะอาจารย์คะอุ้ยงั้นงี้ค่ะอาจารย์คะข้างในมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะ
ใช่ ครับ
ค่ะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นหนูขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ
ใช่ ทำไม
เข้าไปชุดนี้เดี๋ยวเจ้าอาวาสท่านจะตกใจ
ตกใจก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้ามานี่ ตรงนี้เจ๋งเจ๋งเดี๋ยวจะสาธิต
อ๋อ เจ๋งยังไงอาจารย์
วิธีการซ้อนแบบ คือรูปหนึ่งชัดรูปหนึ่งเบลอเป็นเงาให้ดูนะไอ้รูปแรกเนี่ยเราถ่ายสมมติถ่ายสิงห์เนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ่ายแบบ ให้เล็กนิดหนึ่งนะครับเผื่อข้างบนไว้นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วกดโอเคละ
โอเค
นะเป็นเงาละ
อ๋อเป็นเงาซ้อนกันเหมือนเมื่อกี้
ทีนี้เป็นเงาปั๊บรูปที่2เราต้องการให้เบลอเราก็เปลี่ยนเป็น manual focus อย่างนี้ นี่ manual focus
อ๋อมาปรับข้างหน้าได้เลย
พอเปลี่ยนเป็น manual focus มันจะไม่ออก auto ละ
ค่ะ
เราก็ หมุนวงแหวนนี้นะเพื่อให้มันเอาโฟกัสไง
ให้มันเบลอ
ให้มันเบลอพอเบลอปั๊บเราจะซูมให้ใหญ่นิดนึงเพื่อให้เงามันดูใหญ่ขึ้น
อ๋อเจ๋งมากเลยค่ะอาจารย์คะ
เห็นไหม เราก็กดโอเค แล้วเราก็มาดูรูป
ดูรูป
เห็นไหมฮะ
จริงด้วยค่ะ
เห็นไหมฮะรูปที่เป็นรูปเข้มก็จะคมชัด
ค่ะ
ส่วนรูปที่เป็นเงาด้านหลังซึ่งใหญ่กว่าก็จะแบบ
ก็จางๆ
เอาโฟกัสหน่อยเบลอๆจางๆมันเป็นเงา
เหมือนเป็นการขยายให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ เป็นเทคนิคที่เจ๋งมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ
เดี๋ยวต้องเอาไปใช้ข้างในบ้าง
ทีนี้ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วป่ะ
ไปเปลี่ยนแล้ว <laughs> ไปเปลี่ยนด้วยกันเลยดีกว่าอาจารย์คะ ไป
สนับสนุนโดย หนังสือ Photo Story Volume 2 ตอนสะพายกล้องท่องเที่ยว บัตร photohut Visa Card เติมความสุขเรื่องกล้องในบัตรเดียว
เมื่อสักครู่หนูเห็นอาจารย์ถ่ายภาพด้วย
ผมก็ถ่ายไปหลายช็อตเหมือนกัน
หลายช็อตเลยใช่ไหมคะเพราะว่าสวยจริง
ครับ คือวันนี้พอดีผมเอาตัวกล้อง FujiFilmX20 ซึ่งเป็นกล้องรุ่นใหม่
ๆค่ะ
คือเป็น Compact Pro เซนเซอร์ค่อนข้างใหญ่เซนเซอร์ 2.3 นิ้วหรือประเภท
อืม
1/1.5 นิ้ว
ค่ะ
ผมได้รีวิวไว้บ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นระบบ manual focus ก็เหมาะกับคนที่แบบ
โปรนิดนึงโปร
โปรอ่ะแต่ว่า ช่วงนี้อาจจะไม่อยากพกตัวใหญ่ก็เลยพกตัวเล็กมาเอาไว้
อ่าเอาแบบถนัดมือ
ก็จะมี manual zoom นะชัดเจนแล้วก็มีระบบเรียกว่าปรับเปิดรูรับแสงเอง
ค่ะ
shutter speed เองเป็น manual
คือฟังก์ชันเยอะครบ
นะครับ ชดเชยแสงก็วงแหวนด้านนอกเลยอะไรเรียกว่าครบมือมีช่องมองภาพนะครับสไตล์ของโปรอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ นะ มองได้ด้วย
ก็เรียกว่าได้หมดเลย
ได้ครบเลย
แล้วที่สำคัญ ตัวนี้เนี่ยมีระบบถ่ายภาพซ้อน
ค่ะ
เนี่ยถ้าเรามาที่โหมดนี้นะครับ
อ๋อหนูถึงว่าหนูเห็นอาจารย์ถ่ายภาพแล้วแบบรู้สึกว่ามีลูกเล่นที่สวยแบบแปลกมาก
ADV Advanced Mode
Advanced
พอเป็น Advanced Mode ปั๊บเรากดโอเคเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
Advanced Mode แล้วคลิกไปทางขวา นะมันก็จะมีพวกฟิลเตอร์นะ
อืม มีฟิลเตอร์ให้
มี Pro Low Light Pro Focus Multi Exposure อะไรก็แล้วแต่
เลือก ค่ะ
เราเลื่อนมาที่ ตัว Multiple Exposure ก็คือการถ่ายภาพซ้อน
Multiple อ๋อคือเอาภาพสองภาพมาซ้อนกัน
เนี่ยแล้วเราก็กดโอเคนะ
ปึ๊บ
พอกดโอเคปั๊บตอนนี้เราก็จะถ่ายทีนี้การถ่ายภาพซ้อนเนี่ยเราก็จะต้องมีก็อาจจะต้องใช้จินตนาการนิดหน่อยว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรมาซ้อนกับอะไรดีแล้วให้มันมีสื่อความหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม คือไม่ใช่ว่าซ้อนสเปะสปะอืมค่ะ
นะครับ อย่างเนี้ยพอดีจังหวะเนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกแล้วพระอาทิตย์อยู่ด้านนี้พอดีแล้วมีสิงห์อยู่ทางนี้ทีนี้ผมจะลองถ่ายรูปแรกเป็นรูปออก
ค่ะ
silhouette หน่อยก็คือแบบให้เห็นพระอาทิตย์แล้วด้านล่างทึบๆหน่อย
silhouette ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสิงห์อยู่ทางด้านซ้ายมือ
ค่ะ
เราก็ลองมาลองดู
เสร็จปุ๊บลองถ่ายดูค่ะ
นะแต่ผมลองดูนะครับวิธีการถ่าย silhouette เราก็ต้องชดเชยแสงไปทางลบผมจะลบประมาณ-1
-1 นะคะ
-1 ก่อนนะแล้วก็ลองเล็งดูนะครับ
ค่อนข้างจะเข้ม
ผมจะเผื่อด้านล่างไว้ให้มันมืดๆทึบๆไว้ นะครับแล้วก็ถ่าย
เพราะว่า
ชั่ว นะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปซ้อนใช่ไหมอาจารย์
เพราะว่า เดี๋ยวผมจะเอาพระนอนเนี่ยมาซ้อนไว้ด้านล่างซึ่งค่อนข้างทึบมันมืดมืดดำๆอยู่นะจะได้ชัดเจน
อื มค่ะค่ะค่ะ
ทีพอกดไปรูปแรกปั๊บเนี่ยกล้องมันจะบอกว่าโอเคไม่โอเคให้เราแจ้งด้วยถ้าเราจะถ่ายใหม่เราก็คลิกไปทางซ้ายใช่ไหม
ค่ะ อ๋อมี ก็คือ retry อีกรอบหนึ่ง
ทีนี้เราก็กดโอเคเรากดโอเคปั๊บ พอกดโอเคปั๊บเห็นว่ามันจะมีเงารูปแรกอยู่เห็นไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทำให้เราซ้อนง่ายขึ้นเห็นไหม
อ่าใช่ค่ะ
ในกล้องจะมีเงาอยู่ทีนี้เงาปั๊บเราบอกเดี๋ยวเราจะพระนอนไว้แถวนี้ด้านล่างเพราะว่าตรงนี้ยังทึบอยู่นะครับตอนนี้เราก็
อื ม ค่ะ หันมาด้านนี้
ลองหันไปทางนี้เราจะต้องเดินมาทางนี้หน่อยนะหามุมของพระนอนหน่อย ทีนี้รูปที่2เนี่ยเพราะเนื่องจากรูปแรกเราลบอยู่ใช่ไหม-1 อยู่ซึ่งข้อ
ค่ะ
under ทีนี้รูปที่2เราต้องการให้สว่าง
ค่ะ
เราต้องการตัวพระให้สว่างเพราะฉะนั้นเราจะกลับมาเป็น
ชดเชยแสงเป็นบวก
บวกละชดเชยแสงไปบวกนิดๆนะครับจาก0มาเป็นบวกสักไม่ต้องบวก1ก็ได้บวก 1 นะครับ
ไม่ต้องถึงหนึ่งสักนิดนึงก็พอ
สักนิดหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าเราบอกว่ายังมืดไปแล้วก็จะบวกอีกนิดหนึ่งนะครับ
อ่า
ทีนี้เราก็ ซ้อนให้บริเวณพระเนี่ยครับอยู่ตรงส่วนที่เป็นส่วนมืดนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เป็นส่วนมืดนะครับทีนี้โอเคได้แล้วเราก็เล็งล็อกโฟกัสแล้วก็ compose ให้อยู่ในส่วนมืด
อื
ใช่ไหมฮะ
มค่ะ
เสร็จแล้วก็ กดทันที
ประมวลผลออกมาเรียบร้อยแล้วโอ้เจ๋งมากค่ะอาจารย์คะเป็นศิลปะแบบใหม่ในการถ่ายภาพจริงๆใช่ไม่งั้นเราก็จะได้แบบอะไรเดิมๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าเจ๋งกว่าเยอะ
ใช่ไหมฮะก็ได้รูปซ้อนมาเนี่ย นะครับ ก็กล้องหลายตัวที่มีระบบถ่ายภาพซ้อน
เอ้าเหรอคะหนูนึกว่าเฉพาะตัวนี้เท่านั้นนะเนี่ย
ก็มีบางรุ่นบางตัวที่มีนะครับลองไปดูนะลองไปดูครับ
ลองไปดูแต่เจ๋งจริงๆตัวนี้ค่ะ
ครับ ทีนี้เราไปซ้อนภาพเพิ่มเติม
ไปกันค่ะอาจารย์คะ
เข้าไปด้านในครับ
อาจารย์คะพอเราผ่านประตูวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีสามัคคีธรรมเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าพุทธศิลป์เนี่ยในนี้เยอะแยะมากมายจริงๆหนูไม่สามารถรู้ได้หมดแต่ว่าวันนี้เรามีพระอาจารย์ที่จะมาพาเราชมพุทธศิลป์ในนี้ทั้งหมดด้วยค่ะอาจารย์คะ
ครับ ดีมากครับ
เดี๋ยวกราบเรียนเชิญพระอาจารย์ของเราเลยค่ะไปด้านนี้เลยละกัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
เจริญพร
นี่คือพระอาจารย์สุทธิคุณวิสุทธิเมธีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะเป็นผู้ที่พาเราไปชมพุทธศิลป์ด้านในทั้งหมดเลยค่ะอาจารย์คะ
ดีครับ
เจริญพรมาชมพร้อมกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เข้าไปชมเข้าไปอะไรได้ไหมคะ
ได้
อ๋องั้นเราก็สามารถ
ตั้งแต่ 8 โมงจนถึง5 โมงเย็น
จนถึง5 โมงเย็นก็สามารถเข้าไปชมเข้าไปสักการะบูชาได้ใช่ไหมคะ
ได้ทุกที่ในวัด
ด้านในนี่มีพระประธานเป็น พระอะไร
คือจำลองมาจากหลวงพ่อพุทธชินราชจากวัดมหาธาตุ
ที่พิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลก จำลองให้เล็กกว่านิดนึง เพราะ
ค่ะ
คนภาคเหนือนี้เชื่อว่าคือทำจำลองพระจำลองอะไรก็ตามจะไม่ให้เท่าองค์จริงองค์จริงที่คือจะ
เป็นเบอร์หนึ่งก่อน
เป็นที่หนึ่งอ๋
ต้องมีหนึ่งเดียว
เป็นเบอร์หนึ่ง
อเป็นที่หนึ่งเท่านั้น
บางครั้งทำไมมีคนตำหนิว่าทำไมถึงเอาพระศิลปะพม่ามาตั้งไว้หน้าวัดมันพระนอนมาไว้ตรงหน้าวัด
อ่าค่ะ
พระเจ้าว่าก็ตอบว่าถึงจะเป็นศิลปะพม่ามอญลังกาลาวไทยเชียงแสนเชียงรายอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่มาจากที่ไหน
อ๋อ
อินเดีย
อืม
อ๋อค่ะ
มาจากสร้างเพื่ออะไรพุทธบูชาคือบูชาของพุทธเจ้าคือมาจากที่เดียวกัน
มาจากที่เดียวกัน ค่ะ
คือสร้างด้วยความศรัทธา เพื่อบูชาพุทธเจ้าทั้งนั้น
ค่ะ
ยักษ์ตัวนี้ พระเจ้าว่าเป็นแนวคิดคือว่าเปรียบเสมือนสอนว่าเมื่อตอนเป็นเด็กพ่อแม่มีอยู่ฐานะพ่อแม่ร่ำรวยเรียนหนังสือไม่เรียนก็ได้
อ่า ขี้เกียจ
อืม
ขี้เกียจ เหมือนตรงกับนิทานจีนเรื่องที่ว่าพ่อแม่รังแกฉัน
อ๋อค่ะ
จำได้เนาะที่ว่าเรียนม .2 อันนี้ก็คือเหมือนกันพ่อแม่ฐานะร่ำรวยใช้ยังไงชาตินี้ก็ไม่หมดพอพ่อแม่ตายปุ๊บเงินก็หมดมีแต่เพื่อนกินเพื่อนตายไม่มี
จำได้ค่ะ
พอตกทุกข์ได้ยากมาเขาให้มาเฝ้าประตูเป็นนายทวาร ก็เลย แอบหลับเพราะความขี้เกียจเพราะความติดนิสัยส่วนยักษ์ตื่นนั้นคือเปรียบเสมือนลูกของคนจน
มานั่ง อ๋อ
แต่มีความมานะบากบั่นมีความตั้งใจเรียน พอเขาใช้ให้เฝ้าประตูเป็นนายทวารเป็นยามเฝ้าประตูก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด
ค่ะ
ก็คือลักษณะสอนคือความเพียรพยายาม ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด
อืมนอกจากจะมาได้แบบชมศิลปะสวยๆแล้วมีแบบอะไรที่สอนใจมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ
อืม ส่วนใหญ่ก็จะดูเพื่อความสวยงามอย่าง
ก็คือ
ใช่ส่วนใหญ่
เดียว
ส่วนมากก็คือแบบนั้น
จะดูเพื่อความสวยงาม
ครับ สนับสนุนโดย
แบตเตอรี่คอมมี่คุ้มพลังที่โปรกล้องเลือกใช้
อาจารย์คะตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านประทับใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ตรงนี้เองใช่ไหมครับ
ตรงนี้เลยค่ะด้านหลังของเรานี่เองต้องบอกว่าด้านในเนี่ยทำจากบ้านไม้สักทั้งหมดเลยนะ
โอเค อืม
9หลังค่ะอาจารย์คะ
โอ้โห
เชื่อว่าคงจะมีความประทับใจอยู่ข้างในมากมายเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวไปชมว่า
ไปชมกันเลยดีกว่า
สวยงามแค่ไหน
ถูกต้องไปกันเลยค่ะ
ครับเข้าไปเลย
เป็นไงคะอาจารย์คะอยู่ด้านหน้าบ้านแล้วสวยไหมคะอาจารย์คะ
บ้านประทับใจใช่
ใช่ที่นี่ก็คือสร้างโดยคุณพ่อกิจจานั่นเองค่ะสร้างตั้งแต่ปี
ครับ
2515 ก็คือตอนแรกเนี่ยท่านจะสร้างไว้อยู่อาศัยเองก่อนแต่ทีนี้คนผ่านไปผ่านมาเห็นปุ๊บเกิดความประทับใจขึ้นท่านก็เลยไปหาบ้านไม้จากบริเวณรอบๆแถวๆนี้เนี่ยกว่า9หลังเลยนะอาจารย์
อืม นำมาสร้างเพิ่มเติม
เอามารวมแล้วก็มาสร้างเพิ่มเติมและยังมีการต่อเติมมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะแล้วข้างในนี้ต้องบอกว่าทำจากไม้ทั้งหมด
อ๋อ อืม มาทั้งหมด
ใช่เสานี่
เห็นบอกว่าเสานี่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ทั้งหมดมีกี่ต้นนะ
130 ต้นค่ะอาจารย์คะแล้วต้องบอกว่า130
130 ต้นโอ้โห
ต้นนี้อายุแต่ละต้นนี่300 ปีนะคะประมาณ 300 ปี
โอ้โห คูณเข้าไป
คูณเข้าไปก็ เดี๋ยวก่อนนะหนูตกเลข
ตกเลข
<laughs> หนูคูณนานมากหนูตกเลข
<laughs> เนี่ย
เข้าไปข้างในไหมคะอาจารย์คะ
ด้านบนนี่ก็รู้สึกจะเป็นกาแลใช่ไหมอันนี้เขาเรียกกาแล
เอาด้านหน้าเป็นกาแล
กาแลนะครับก็เป็นบ้านแบบสไตล์ทางเหนืออยู่แล้ว
เป็น ที่แบบทางเหนือ ใช่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าข้างในเย็นมากเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านไม้
ครับ เข้าไปชมกันข้างใน
เข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ
ครับ
แหมอาจารย์คะ
ครับ
สนใจถูกจุดพอดีเลยค่ะ
ครับอันนี้คือ
ตรงนี้เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาจำลองให้ดูเวลาเขาทำขวัญนาคแก้วกันก็จะมีเครื่องที่ใช้ทำขวัญนาคแก้วแบบนี้
อ่าฮะ
นะคะรวมไปถึงด้านข้างก็จะเป็นขันโตก
อ๋อ
ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของทางเหนือ
อืม
ก็จะไว้ใช้ใส่สำรับอาหารนะคะแล้วก็ใช้ประกอบพิธีเวลามีการทำขวัญนาคแก้วแบบนี้นั่นเองแล้วก็จะมา
อืมฮึ
นั่งพื้นทานอาหารกันแล้วก็ดูการแสดงพื้นบ้านไปด้วยก็จะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยขันโตกเขาจะไว้ให้บุคคลสำคัญค่ะ
อืมเป็น VIP ว่างั้นเถอะ
ใช่ VIP ว่างั้นถูกต้องเลยค่ะอาจารย์